อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่อยู่เกม Minecraft นะ Minecraft Challenge ใน part ที่2/6กันแล้วนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยว part นี้เราว่าจะมาหาอาหารเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยว part นี้ เราจะไปหาอาหารเพิ่มกันก่อน ตอนนี้อาหารเรามีน้อยมาก อุ้ยตกใจ creeper เดี๋ยวเราต้องไปดูฝั่งนู้นนะอาหาร นั่นไงมีพวกกงพวกไก่อยู่ ตาย เดี๋ยวเราขออาหารสักแป๊บหนึ่งนะ หรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เองเหรอ ที่ตั้งกว้างมันมีแค่2ตัวเองหรือไงวะ เราก็ไม่อยากวิ่งเยอะอ่ะเดี๋ยวมันจะหิวไว มีหมาด้วยทุกคน นี่ไงมีไก่ตัวนี้อยู่ เหมือนจะมีน้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเอาไปเผากัน เฮ้ยตรงนี้มีงัว เฮ้ย มีปลาหรือเปล่าวะ เนี่ยบ้านเรา creeper ไปไหนแล้ววะไม่ใช่เดินเข้าบ้านเราไปแล้วนะ จิบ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 ไม่มีเฮ้ย เอาถ่านใส่ไป เดี๋ยวแล้วว่าเราต้องคราฟประตูใส่แล้วเนี่ย ประตูหน้าบ้าน อุ้ยกดผิด นี่ประตูใส่ไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาทำใหม่ เก็บไป อันนี้เราก็รอเหล็กเผาเสร็จนะ เหมือนถ่านจะหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาเชื้อเพลิงมาใหม่ นี่เลยเราใช้เชื้อเพลิงจากไอ้นี่เลยเนี่ย อุ้ยนี่ไงหมู หมูมาแล้ว เดี๋ยวเราไล่เก็บไปกัน มันมีประโยชน์เนี่ยไว้ทำเป็นเชื้อเพลิงได้ มีเยอะด้วยเนี่ยทุกคนดูดิโคตรเยอะ ขุดไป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 โอ้โหดูดิได้โคตรเยอะ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว หมดอย่างฐานเหล็กหมดแล้ว แล้วก็เก็บเหล็กไปเลย อันนี้ก็เก็บไว้เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงได้ เดี๋ยวเราขุดหน้าบ้านเราใหม่ดีกว่า พูดแล้วก็ทำเลยอ้าวเฮียไม่ได้เริ่มทำเลย พัวพังซะก่อน มีสำรองวะไม่มีเราต้องคราฟใหม่อีก สติ๊กไหนวะสติ๊ก สติ๊กแล้วไม่มีแล้วเหรอสติ๊ก อะไรเหล็กเอ้ยไม้เรามีเยอะ คราฟเป็นที่ขุดพวก โอเคแค่นี้แหละไปกันต่อ เราไปทำให้ดีดีกว่าขุดหน้าบ้านต่อ นี่แหละเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะต่อเป็นหลังคายืดออกมา นี่แค่นี้ก็พอ นี่แค่นี้ที่เราต้องขุด ขุดไปครับขุดไป โอเคโล่งแล้วแค่นี้ก็โล่งแล้ว เดี๋ยวเราไล่เก็บเศษก่อน โอเคนี่แค่นี้ ถมไปแล้วขุดนี่ด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่หมดเลย เรียบร้อยขุดเสร็จหมดแล้วนี่ก็จะโล่งประมาณนี้ เดี๋ยวต่อเติมด้านข้างหน่อยตรงนี้มีอะไรด้วยอุดไป เดี๋ยวเราปลูกฟาร์มเดี๋ยวเราทำฟาร์มนี่ไม่ต้องขุดอะไรเยอะนี่ทำฟาร์มตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวค่อยมาทำ ไปครับนะครับเดี๋ยวเราขุดหินกันต่ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้ว หรือใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นตรงนี้ด้วยเอาให้เป็น เดี๋ยวจะทำหน้าบ้านเอาแบบสวยๆไปเลยทุกคนเราจะ ต่อเติมหน้าบ้านแล้วนะ Minecraft challenge ห้ามใช้เตียงเราก็จะทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคน เหลือตรงนี้วะ เดี๋ยวเราค่อยมาขุด เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนเราจะใช้บล็อกอะไรดี นี่เอาแค่นี้พอหน้าบ้านแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปักท็อตหน้าบ้านด้วยเดี๋ยวมันมืดไป ปักหน้าบ้านเสร็จแล้วเราก็ต้องไปปักด้านบน บนภูเขานี่โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะใครที่เขา ดูคลิปนี้แล้วโอเคนี่แล้วก็ปักท็อตไปเลย โอเคเรียบร้อยตอนนี้คน สัตว์เราก็เริ่มเกิดมากันแล้ว เดี๋ยวเราเลือกดูเราจะใช้บล็อกอะไรดี เดี๋ยวเราวางประตูเราก่อน เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราจะใช้บล็อกอะไรให้มันตัดกับไอ้นี่ดีเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาทำนะทุกคน มันตัดกับบ้านใช้เป็นไม้โอ๊กอุ้ยจะมืดแล้วทุกคนเราห้ามใช้เตียงซะด้วย ใส่แล้วก็ต้องรอให้มันเช้าที่เราดูก่อนว่าใช้บล็อกอะไร ไปครับเราก็ตัดรอเหมือนเดิมรอให้มันเช้า อ่ะมาตอนนี้เราก็ได้แล้วเช้าแล้วทุกคนฝนตกด้วยเป็นไงล่ะ อย่างนี้ monster มันก็เกิดได้นะถึงมันจะเช้าฝนตกแล้ว ไปไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา ใช้ไม้โอ๊กดีไหมทุกคนหรือเราจะใช้เป็นอะไรดี หินหยาบหินหยาบก็ได้นะหินเรามีเยอะด้วยทุกคน ใช้เป็นหินหยาบดีกว่าไหม มันจะสวยไหม ปูเป็นพื้นได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวหลังคาเราใช้เป็นไม้อะไรกัน หุดไม้ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาของก่อน ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะหยุดแล้ว ไปวางต่อ นี่ต่อหน้าบ้านมาด้วยเอาให้มันเท่ากับบ้านเรา โอเคเรียบร้อย ตั้งเสาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะ วางเป็นโครงหลังคาเดี๋ยวเราจะต่อเติมหน้าบ้านเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันก่อนไป อะไรที่ไม่จำเป็นละอุ้ยมีซอมบี้เลย ทิ้งนี่ไปทิ้งทิ้งทิ้ง เมล็ดข้าวเก็บไว้ใช้ได้ โอเคไปเดี๋ยวเรา เปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวเราต้องคราฟก่อน เรามีเหลือปะวะ หินเนี่ย มีแต่หินหยาบหมดแล้ว วันนี้หินเรียบเลยยังเหลือ หินยังเหลือเดี๋ยวเราคราฟเอา โอเคครับมาจำนวนหนึ่ง พอหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราลองก่อน อะไรเราเปลี่ยนแค่นิดเดียวพอ นี่เราเปลี่ยนแค่2อันนี้2บล็อก เรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้ด้วยเอา ให้มันเหมือนกันเอาวางผิดอัน เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาต่อเติมเดี๋ยวเรา นึกดูก่อนเราจะใช้เป็นบล็อกอะไรดีนะไม้อะไรให้มันสวยเดี๋ยวไม้โอ๊กใช้ไม้โอ๊กก็ได้ โอเคครับไปเดี๋ยวเราใช้ไม้โอ๊กดีกว่า ก็ต้องวางเป็นเสาก่อน ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนกำแพงใหม่นะ ประมาณนี้พอไหมพอได้อยู่โอเค1 2 3 4 4บล็อก อันนี้เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง สี่บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ประมาณนี้ ไม้โอ๊กหมด เดี๋ยวต้องไปตัดก่อน ไม่เป็นไร แถวบ้านเราไม้โอ๊กเยอะ อุ้ย มีดอกแอปเปิลด้วย เก็บไว้เป็นอาหารเราได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตัดตัวนี้ต่อ โอเค ได้ไม้มาเต็มเลย อีกสักหน่อยที่เผื่อมันไม่พอ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะทุกคน นี่ทำเป็นคานนะ เดี๋ยวเราจะต่อเป็นหลังคา เพื่อว่ามันจะได้ดูสวยๆหน่อย นี่โอเค เดี๋ยวเราก็ต่อด้านนี้ด้วย นี่เดี๋ยวเราทำเป็นรั้วนะ บอกเลยไม้โอ๊กก็ต้องใช้จำนวนเยอะนิดหนึ่ง จะพอไหม งั้นไม่พอ เหลือสองช่อง งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อยนิดเดียวนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย